สวัสดีครับน้องๆ เราเข้าสู่ อี พี ที่สี่แล้วนะครับ อี พี นี้เป็นเรื่องของอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลของนักดับเพลิงหรือ สวัสดีครับน้องๆ เราเข้าสู่ อี พี ที่สี่แล้วนะครับ อี พี นี้เป็นเรื่องของอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลของนักดับเพลิงหรืออุปกรณ์ พี พี อี นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกสายอาชีพจะต้องมีอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลเพื่อความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน เรามีอุปกรณ์ป้องกันในการเข้าปฏิบัติงานในเหตุดับเพลิงอยู่สองรูปแบบด้วยกันครับ รูปแบบที่หนึ่งเราเรียกว่าชุดดับเพลิงภายนอกอาคารที่เกี่ยวเนื่องกับชุดดับเพลิงภายนอกอาคารประกอบไปด้วยหนึ่งคือหมวกครับเพื่อป้องกันศีรษะของเราจากการตกหล่นของวัสดุในจุดที่เกิดเหตุสองครับเป็นเสื้อคลุมนอกอาคารนะครับป้องกันรังสีความร้อนนะครับจากด้านนอกตัวอาคารเท่านั้น สามครับรองเท้าบูทนะครับที่เราจะต้องสวมใส่สี่ครับถุงมือนะครับที่เราจะต้องสวมใส่เพื่อกัน บาดเวลาเราจับวัสดุสิ่งของ อันนี้คือชุดดับเพลิงภายนอกอาคาร ซึ่งมีคุณสมบัติค่อนข้างต่ำเราไม่สามารถไปดับไฟในอาคารได้ แต่ชุดดับเพลิงที่พวกพี่ใส่กันในการเข้าไปดับไฟภายในอาคารนะครับ เราจะเรียกว่าชุดไฟสูตรหรือชุดดับเพลิงภายในอาคารนั่นเอง ส่วนประกอบสำคัญมีหลายส่วนด้วยกันเริ่มตั้งแต่หมวกครับผม เป็นหมวกที่จะต้องทนความร้อนได้ มีชิลหน้าเพื่อป้องกันรังสีความร้อนได้นะครับรองในจะเป็นรองในที่สามารถซับแรงกระแทกได้ เพื่อป้องกันศีรษะของนักดับเพลิงไม่ให้ได้รับบาดเจ็บนั่นเอง ส่วนต่อไปครับ ส่วนที่สองถัดลงมานั่นก็คือเสื้อ และกางเกง เราจะต้องเข้าไปเผชิญเหตุภายในอาคารครับ จะต้องมีอุณหภูมิความร้อนไม่น้อยกว่า ห้าร้อย องศาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นชุดดับเพลิงที่เราสวมใส่อยู่จะมีผ้าด้วยกันทั้งหมด สาม ชั้น ชั้นนอกครับเป็นชั้นกันความร้อนนะครับ สามารถทนอุณหภูมิความร้อนได้ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย องศาภายใน ห้า นาที นะครับ แต่ขอบอกน้องก่อนนะครับ ชุดดับเพลิงทุกชุดสามารถไหม้ไฟได้ แต่มันสามารถทนความร้อนได้เท่านั้นเอง นะครับเสื้อกับกางเกงลักษณะเดียวกันเลยเนาะเป็นผ้าสามชั้น ชั้นนอกทนความร้อนครับ ตรงกลางนะครับเป็นชั้นกันน้ำครับ เพื่อไม่ให้น้ำร้อนที่นักดับเพลิงนั้นฉีดเข้าไปในจุดที่เกิดเหตุนั้น ลงมาลวกตัวผู้ปฏิบัติงานเอง ส่วนสุดท้ายชั้นที่สามคือชั้นด้านในสุดเป็นชั้นการปรับอุณหภูมิเพื่อให้ร่างกายของนักดับเพลิงนั้นมีอุณหภูมิปกติ นะครับ อันนี้ก็คือสามส่วนทั้งเสื้อและกางเกงของนักดับเพลิงที่จะต้องทำการสวมใส่ ส่วนต่อไปครับคือถุงมือเช่นเดียวกันครับ ถุงมือก็จะต้องเป็นผ้าสามชั้นเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าบางรุ่นอาจจะเป็นสี่ชั้นนะครับ แต่รุ่นสามชั้นครับก็จะมีชั้นนอกครับทนความร้อนตรงกลางกันน้ำชั้นในสุดปรับอุณหภูมิเช่นเดียวกัน ส่วนที่มี option เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นชั้นที่สี่นั่นก็คือบริเวณฝ่ามือครับจะเป็นชั้นกันเลือด ในกรณีที่เราต้องการเข้าไปกู้ภัยนะครับ ไม่ให้สัมผัสโดยตรงกับผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ป้องกันตัวนักดับเพลิงเองนั่นนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปครับที่เราจะต้องมีนะครับ เริ่มจากหมวกเสื้อกางเกงถุงมือแล้ว สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือรองเท้าครับ เป็นรองเท้าบูทครับ พื้นจะต้องเป็นพื้นยางที่ทนสารกัดกร่อนหรือสารเคมีได้ในระดับหนึ่งนะครับ ด้านล่างของพื้นยางนะครับ จะเสริมไปด้วยแผ่นเหล็ก เพื่อป้องกันของมีคมเวลาเราเข้าไปในบ้านเรือนของประชาชน นะครับ หัวรองเท้านะครับ จะเป็นหัวเหล็กเพื่อป้องกันเวลาสิ่งของตกใส่จะได้ไม่รับจะได้ไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ จากวัสดุที่มันหล่นใส่บริเวณเท้าของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลหรืออุปกรณ์ พี พี อี นะมีส่วนสำคัญมากกับผู้ปฏิบัติงานทุกสายอาชีพ โดยเฉพาะนักดับเพลิงเอง นะครับ วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องของอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลไปแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสนะครับได้ปฏิบัติงานในสายการดับเพลิง เราควรจะต้องใส่อุปกรณ์ป้องกัน หรือเราจะปฏิบัติงานใดก็ตามที่มีความเสี่ยงมีความอันตราย เราควรจะต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันทั้งหมด เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับตัวเราเองครับ นะครับใน อี พี นี้เนื้อหาค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลเฉพาะส่วนนะครับ เรื่องของ ผู้ปฏิบัติงานเท่านั้น โอเค พี่นิวฝากนิดนึงเมื่อกี้ใน อี พี ที่สามครับ พี่นิวลืมให้ข้อมูลเรื่องของสายน้ำดับเพลิงไปนะครับ เรื่องของตู้ไฟ hose cabinet นะครับ ที่พี่นิวแนะนำไปใน อี พี ที่สาม นะครับ สายน้ำที่ใช้ในการดับเพลิงจะมีทั้งหมด สาม ขนาดด้วยกัน ขนาดที่หนึ่งคือขนาด หนึ่ง นิ้วนะครับ จะอยู่ในตู้ไฟ hose cabinet ที่เราแนะนำกันไปแล้ว นะครับ เป็นขนาด หนึ่ง นิ้ว สายที่สองครับ เป็นสายขนาด หนึ่ง นิ้วครึ่งนะครับ นักดับเพลิงอย่างพวกพี่เรียกว่าสาย Attack Line เป็นสายขนาดเล็กที่ใช้ในการตอบโต้เหตุเข้าไปเผชิญเหตุลากน้ำสายฉีดเข้าไปในที่เกิดเหตุ สายชนิดที่สามครับคือสายขนาด สอง นิ้วครึ่งนะครับ นักดับเพลิงเราจะเรียกว่าสาย supply hose หรือสายลำเลียงน้ำนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นอันนี้ฝากไว้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่า part ที่สามพี่นิวไม่ได้พูดข้อมูลตรงนี้ไปนะครับ โอเค ในส่วนของ อี พี ที่สี่นี้นะครับ เรื่องของชุด พี พี อี นะครับ ที่ปกป้องตัวนักดับเพลิงเองนะครับ เราจำเป็นจะต้องใส่ไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดก็ตาม แต่ต้องใส่สายงานของเรา เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับใน อี พี ที่สี่ของเรานะครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับเนื้อหาวิชาทั้งสิ้น นะครับ ขอขอบคุณน้องๆทุกท่านมากครับ และรอติดตาม อี พี ที่ห้าครับ ขอบคุณครับ